โกลเด้นเทเนอร่าต้องมีลักษณะชั้นของเนื้อน้ำมันเนี่ยหนาแล้วก็มีน้ำมันเยอะกะลานี่จะบางลงการเลือกใส่ปุ๋ยนะครับปาล์มน้ำมันถูกสูตรถูกอัตราถูกเวลาและถูกวิธีการถูกวิธีหมายถึงว่าเราใส่ว่าตำแหน่งตรงไหนถูกเวลาหมายถึงว่าจังหวะต้องมีไม่ใช่ฝนชุกกำลังตกเราไปใส่ต้องดินมีความชื้นเต็มที่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟาร์มกูรูสู่เส้นทางอาชีพกับปุ๋ยไข่มุกนำทุกคนมาที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับ หนึ่งในนักปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมภายใต้ชื่อ Golden Tenera ค่ะ
สวัสดีครับผมอเนก ลิ่มศรีวิไลนะครับทำสวนปาล์มน้ำมันมากว่า สี่สิบ ปี ความภาคภูมิใจของผมในการทำสวนปาล์มน้ำมันคือการปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและมีน้ำมันปาล์มเพื่อการผลิตในภาคอุตสาหกรรมของประเทศ จากงานปรับปรุงพันธุ์ที่ประสบความสำเร็จผมมีความภาคภูมิใจ ที่ได้รับรางวัลดีเด่นจากสมาคมปรับปรุงพันธุ์พืชและขยายพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยเป็นนิสิตเก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมกับได้รับดุษฎีบัณฑิตในฐานะนักปรับปรุงพันธุ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันบริษัทโกลเด้นเทเนร่าได้จดทะเบียนพันธุ์ปาล์มลูกผสมกับกรมวิชาการเกษตรเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ในชื่อพันธุ์โกลเด้นเทเนร่า เค บี กับโกลเด้นเทเนร่า เค บี ซี เพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรหรือผู้ลงทุนปลูกปาล์มน้ำมัน
สวัสดีค่ะ ดรเนกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาอยู่ในแปลงวิจัยของพันธุ์ปาล์มน้ำมันตรงนี้เอง
ถึงที่เลย
จะขออนุญาตแยกตัวดรเนกไปคุยข้างนอกตรงนั้นนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ดรเนกคะขออนุญาตเดินชมไปด้วยคุยไปด้วยได้นะคะ
ครับครับได้ครับผมได้ครับ
หัวใจสำคัญของการเป็นนักปรับปรุงพันธุ์ที่ดี สิ่งที่ควรจะมีคือ
อดทน อดกลั้นเฝ้ารอคอยอย่ารีบร้อนอย่าปรีพรามนะครับการตัดสินใจเป็นเรื่องใหญ่
ปลูกปาล์มน้ำมันทำไมจะต้องเป็นพันธุ์ลูกผสม
คือปาล์มน้ำมันลูกผสมมันมาจากแม่พันธุ์
ค่ะ
ที่มีกะลาหนา กับพ่อพันธุ์ที่ไม่มีกะลานำมาผสมกันบนต้นแม่พันธุ์แล้วเอาไปทำเมล็ดงอกเมื่อเวลามาปลูกเสร็จเกษตรกรเนี่ยจะพบว่าทุกทลายจะต้องมี ชั้นของเนื้อน้ำมันเนี่ยหนาแล้วก็มีน้ำมันเยอะกะลานี่จะบางลงแล้วก็มีเมล็ดในความใหญ่จะขึ้นกับแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เพราะฉะนั้นลักษณะอันนี้เป็นลักษณะที่มาตรฐานของปาล์มน้ำมันลูกผสมทั่วไป
ปาล์มน้ำมันพันธุ์โกลเด้นเทเนล่ามีคุณสมบัติเด่นและคุณลักษณะแบบไหน
คนนี้แล้วต้องมีลักษณะเกิน ยี่สิบห้า กรัมและมีน้ำมันเยอะแล้วการันตีน้ำมันในอนาคตเนี่ยต้องมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อทลาย
คุณสมบัติเด่นพิเศษของ เค บี สี่
เค บี สี่ ที่เขาเกิดจากการคัดเลือกทุกต้นที่เป็นแม่พันธุ์เฉลี่ย สิบ ปีเนี่ยต้องมีน้ำหนักเกิน สามร้อย กิโล
ค่ะ
เอามาใช้เป็นแม่พันธุ์เพื่อผลิต
ค่ะ
เค บี สี่ ซึ่งอันนี้ลักษณะทรงพุ่มเขาจะใหญ่มีความสูงนิดนึงแต่จำนวนทลายเขาดกมากและน้ำหนักดีมาก
มันเป็นความชัดเจนว่าวันนี้ค่ะทำไมเกษตรกรและนักลงทุนจึงต้องสนใจและทำไมถึงต้องเลือกพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสม นอกเหนือจากการคัดหาพันธุ์ปาล์มที่ดีมาปลูกแล้ว
อืม
ในแง่ของการที่จะใส่ปุ๋ยหรือจัดการธาตุอาหารให้กับสวนปาล์มน้ำมันในหลักคิดที่เราจะให้คำแนะนำกับ เกษตรกรหรือนักลงทุน
การเลือกใส่ปุ๋ยนะครับปาล์มน้ำมันถือเป็นคติประจำเลยสำหรับเกษตรกร ถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกเวลาและถูกวิธีการ การให้ปุ๋ยปาล์มน้ำมันถูกสูตรนอกจากไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักแล้ว ความต้องการธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมก็มีความสำคัญอย่างมากเช่นกันเช่น ธาตุแมกนีเซียมธาตุซัลเฟอร์และแคลเซียมเป็นธาตุอาหารรองในส่วนของธาตุอาหารเสริมเช่นโบรอนสังกะสีทองแดงและโมลิบดีนัมเป็นธาตุอาหารที่ปาล์มน้ำมันต้องการ เพราะฉะนั้นปลูกปีแรกเลยตั้งแต่จากแปลงเพาะนะ
ค่ะ
การสร้างทางใบเขาก็ไม่มาก
ค่ะ
ปริมาณรากที่เจริญเติบโตในดินก็ยังไม่เยอะในรอบแรกปุ๋ยที่จะใช้เนี่ยควรจะมีตัวหน้าสูงเพื่อกระตุ้นการสร้างโคลโรฟิลให้เร็วแล้วก็อันนี้ก็ไปสร้างโปรตีนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของต้นสูตร
ค่ะ
ยี่สิบห้า เก้าเก้า หรือว่า ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ในรอบแรกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแต่ใส่ตัวหน้าสูงแล้วก็รอบที่สองเขาต้องการไปสร้างรากเนี่ยเป็นใช้สูตรเสมอสลับกันในปีแรกสามรอบเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบห้า เก้าเก้า สิบห้า สิบห้า หรือ สิบหก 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 แล้วก็ ยี่สิบห้า เก้าเก้า ต่อใหม่ในรอบสุดท้ายพอปีที่สองเนี่ยเป็นปีที่เขาจะต้องการธาตุโพแทสเซียมในสูตรที่เป็นตัวหลังสูงอย่างเช่น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ทั้งปีเนี่ยควรจะใส่ในปีที่สองเนี่ยสองกิโลครึ่งไม่ต่ำกว่าสองกิโลครึ่งต่อต้นต่อปี
แล้วค่ะ
เริ่มเข้าสู่ปีที่สามเนี่ยผมก็แนะนำว่า
ค่ะ
สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับการใส่ก็ปีนึงก็อย่างน้อยต้องมีสามกิโลครึ่งถึงสี่กิโลแล้วล่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องมากขึ้น
อืม
เพื่อการออกลูก
ในกรณีของสูตร ศูนย์ศูนย์หกสิบ เนี่ย
กรณีที่ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยตั้งแต่ปาล์มอายุมันมากเกินหกปีไปแล้วเนี่ยการใช้แม่ปุ๋ยเป็นหลักเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรนะครับมันมีความจำเป็นไหมถ้ากรณีใช้แม่ปุ๋ยเลยเนี่ยมีความจำเป็นแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยสำเร็จเลยเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วเพราะแต่ละสูตรเราคิดให้ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตัวอย่างเงี้ยในอัตราส่วนอย่างเงี้ยมันสมดุลนะครับกับความต้องการของปาล์มน้ำมันในการที่จะใช้
อืม ทุกสูตรเราเข้าใจแล้ว
ทุกสูตรเราเข้าใจถูกอัตราอายุปาล์มน้อยเราใส่ควรจะใส่ปริมาณรอบหนึ่งครับเท่าไหร่ปีเนี่ยเราควรจะรวมกันแล้วใส่เท่าไหร่นะครับ ถูกเวลาหมายถึงว่าจังหวะต้องมีไม่ใช่ฝนชุกกำลังตกเราไปใส่ต้องดินมีความชื้นเต็มที่ ไม่ใส่หน้าแล้ง ใส่ตอนดินมีความชื้น
อืม ค่ะ
หลีกเลี่ยงการรอบที่มีฝนตกใส่ลงมาแล้วฝนตกเราถือว่าเซ็งแล้ว นะแต่ก็ไม่ได้หายไปหมดถูกวิธีหมายถึงว่าเราใส่ว่าตำแหน่งตรงไหน
อืม ค่ะ
เพราะปริมาณรากเนี่ยของปาล์มน้ำมันโตขึ้นเนี่ยรากฝอยเขาจะอยู่บริเวณตรงไหนควรจะใส่ ตรงบริเวณนั้นตามอายุปาล์มอย่างเช่นต้นเล็กๆปีแรกเลยควรจะห่างจากต้นไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรอันที่สองก็มี หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนปีที่สองปีที่สามก็เป็นเม็ดครึ่งละเม็ดถึงเม็ดครึ่งอยู่บริเวณนี้พอปีที่สี่ที่ห้าก็ขยายเพราะปาล์มโตเต็มเสาเต็มที่แล้วก็เริ่มให้บริเวณรอบทางใบหรือปลายทางใบป้องกันการสูญเสียของปุ๋ยด้วย
จะเห็นว่าหลักการจัดการปุ๋ยในสวนปาล์มน้ำมันจากกูรูดร.อเนก ลิ่มศรีวิไล จะให้ความสำคัญตั้งแต่เริ่มปลูกปาล์มในปีที่หนึ่งอย่างเพียงพอ โดยแบ่งการให้เป็น สาม รอบต่อปี รอบแรกจะใช้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูง เช่น สูตร ยี่สิบห้า เก้า เก้า หรือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างคลอโรฟิลล์ ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น รอบที่สอง เพื่อการสร้างรากจะใช้สูตรเสมอ เช่น สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น รอบที่สาม ใช้สูตร ยี่สิบห้า เก้า เก้า อีกครั้ง ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น สำหรับปาล์มน้ำมันอายุปีที่สอง ปาล์มจะต้องการธาตุโพแทสเซียมสูง จะแนะนำให้ใช้สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ใส่ในปริมาณไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า กิโลกรัมต่อต้น ในรอบหนึ่งปี เมื่อปาล์มอายุ สาม ปีขึ้นไป ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช้ในอัตราอย่างน้อย สามจุดห้า ถึง สี่ กิโลกรัมต่อต้น แบ่งใส่อย่างน้อย สาม ครั้งต่อปี ซึ่งปาล์มอายุมากขึ้น ก็ต้องใส่ปุ๋ยอัตราเพิ่มขึ้น ตามปริมาณผลผลิตที่ได้รับ สำหรับปาล์มอายุมากเกิน หก ปีไปแล้ว เกษตรกรสามารถใช้แม่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ เพื่อส่งเสริมการให้ผลผลิตของปาล์ม และจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยที่ได้รับธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมด้วย ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs>